ขอ ขอบคุณท่านสมาชิกที่ได้ร่วมพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นความร่วมมือที่เข้มแข็งและเป็นนิมิตหมายอันดีต่อครรลองประชาธิปไตยและมีความหมายต่อประชาชน การ ยกเลิกคำสั่งหรือประกาศของคสช.หลักการบอกว่ายกเลิกแต่ว่าในเวลาที่เรายกเลิกก็มีความจำเป็นเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประชาชนก็ดีรักษาหลักนิติธรรมก็ดีสภาผู้แทนราษฎรเราจำกัดตัวเองอย่างมากก็คือยกเลิกแล้วก็ไม่สามารถเขียนบทรองรับบทเฉพาะกาลได้เลยก็จะกลายเป็นว่าเราจะไม่มีทางไปยกเลิกคำสั่งหลายๆคำสั่งเพราะว่าคำสั่งเหล่านั้นเมื่อออกมาแล้วมันก็จะมีผลต่อเนื่องตามมาอย่างนั้นเราจะต้องไปทยอยแก้ทีละฉบับทีละฉบับซึ่งจะต้องใช้เวลานานมากและส่งผลเสียต่อบ้านเมืองต่อประชาชนไปอีกยาวนานเพราะฉะนั้นหลักนี้ที่ทำกันมาก็ได้ทำมาแล้วในการยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.บางฉบับที่มีบทเฉพาะกาลก็ดีบทรองรับก็ดี